คิกออฟเริ่มเกม มาที่แจ่มจันทร์ครับเริ่มเคลียร์ก่อนหมายเลข9ให้หมายเลข15ไปที่จันเชี่ยว จานเที่ยวเล่นครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวเหมือนเดิมนะครับ แจ้งทราบรับทราบทั้งสองฝั่งแล้วนะครับมาที่จันเชี่ยวมาที่หมายเลข7จันเชี่ยวอีกทีหนึ่ง แทงขึ้นมาแล้วก็ติดทางฝั่งของ ออกไปเองครับไม่ติดข่าย ไปดูทางฝั่งหมอชัย เอกสตาโอ้โหแล้วพิงสวยไปแล้วไปแล้วได้แล้วมาแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งระวังด้วยถ่ายแข็งอยู่มือไม่กลางมือไม่กลางไม่ใช้ไม่ดึงไม่ล้างเล่นครับไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุดฟังเสียงอย่างเดียวเดี๋ยวขอบคุณมากเยี่ยมเลยครับหมายเลข18พี่นิพนธ์ตักมาโอ้โหฮอกเก้คำโป๊ตกูคว้าไว้ได้ โอ้ทักทายด้วยเสียวเลยหมอชัย วางมาไปครับจ้าหมายเลข15ระวังกันด้วยขอบคุณครับเยี่ยมเลยหมายเลข15ฮิปอน มาที่หมายเลข9แจมจันทร์ แทงมาได้ติดพี่ชัยวัฒน์แล้วก็เป็นลูกออกไปครับ ทางฝั่งของแจมจันบอก <laughs> จันเชี่ยวบอกใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเขานอนตื่นมาแล้วเรายังไม่ได้พักเลยเพื่อน <laughs> เป็นลูกทุ่มมาครับทางฝั่งของแจมจันหมายเลข15มาที่จันเชี่ยวจันเชี่ยวเลยบอลยาวไปทางฝั่งแจมจันแย่งได้แล้วสกัดไม่ได้ทางฝั่งพิธิพลมาที่เอกสถาเอกสถามาให้พิธิพลอีกทีหนึ่งพิธิพลแกใหญ่แกแข็งครับแต่อาจารย์เชี่ยวก็ยังวางกันอยู่มือไม้ไม่ดึงนั่นแหละครับอาจารย์บอกดึงครับนั่นแหละมือครับ
อะไรนะ เสื้อเขาโดนอะไรมา หนูแท้ผมว่าพี่ไม่ได้สนใจเสื้อ
ไม่สาบานได้
ถ้าพี่คิดเหมือนผมพี่จะทะลึ่ง
โอเค
ไปเลย
หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าเชื่อ
ป่วนตลอดเลยฮะใครเอายานอนหลับให้แกกินทีครับพี่ซาร่าเนี่ยฮะมาที่หมายเลข11ของทางฝั่งแจ่มจันทร์ มาที่พิธิพล ออกทางซ้ายแม่โดนตัดมาได้ที่แจ่มจันทร์หมายเลข นี่ครับโอ้โหต่อยาวๆเลยแทงมาโอ้โหแล้วเก็บได้ครับหมายเลข10ระวังครับระวังขอบคุณมากครับนั่นแหละฮะ เก็บได้ไหมมาทางแจ่มจันทร์มาทางฝั่งซ้ายครับมาพิธิพลแทงเลยครับแล้วก็แม่เขารออยู่แล้วครับนี่
ขอรายชื่อ11ตัวให้หน่อยกันได้แล้วเดี๋ยวดูจัดดูให้หน่อยว่าใครลงก็ขอรายชื่อ11ตัวผมหน่อยมันจะได้พากันมันหน่อย
นี่ครับของทางฝั่งแจ่มจันทร์แล้วก็ นี่ครับปักเข้าไปหมายเลข14ของทางฝั่งแจ่มจันทร์ตักมาหมายเลข11เก็บได้เก็บได้แล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเบอร์10ของทางฝั่งหมอชัยสกัดไว้ก่อนแล้วก็ผู้รักษาประตูเตะที่มาได้มาที่พิชวัตร วัดมองออกข้างมาครับหมายที่หมายเลข10โอ้โหนี่ก็ห้องเครื่องอีกหนึ่งตัวครับของทางฝั่งแจ่มมาที่พิพลพาบอลไปโอ้โหแกอุ้ยอ้ายแกเร็วฮะแล้วก็เขามองมาที่มาเลข11ของทางฝั่งโซสถานเอกสถานยิงเลย จะมาลักไก่แถวนี้ไม่ได้ครับแม่ โอ้โห เอากันได้ดีโอแล้วเดินขู่เลยครับเดินขู่อีกแล้วครับจากหมอชัยครับโอ้โหนี่ฮะ เดินขู่เลยมาดูแจ่มจันทร์จะแกะเพชรยังไงครับหมายเลข3ใช่ไหมครับ ทางไตมาเก็บมาที่ชัยวัฒน์แล้วโอ้โหบอลอยู่เท้าดีเกินแต่แทงไปติดหมายเลข27ของทางฝ่ายจันจันออกมาทางขวาที่จะเชี่ยว มองแล้วครับมองดูให้ใครไหมปล่อยมาให้พี่ปอนหมาย15ปอนจันจันตากยอดโคมาที่17เก็บ9เก็บได้ด้วยแล้วมีใครไหมยังได้อยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวไม่มีใครตักคอร์ดลงโดไว้ทีนึงผู้สามตู้ขวาไปกินครับหมอชัยโอ้โหแกรอเลยครับแล้วเคลื่องยาวมาที่หมายเลข14หมายเลข14เก็บบอลได้ขอมาในตีมาในติดบล็อกแล้วก็ยังเก็บอยู่จันจันข้างหลังไม่ได้ครับระวังกันด้วยระวังกันด้วยครับระวังกันด้วยครับขอบคุณมากระวังครับระวัง หมายเลข7ของทางจันจันกระแทกบอลมาได้อยู่ที่มาอาลาตุลมาที่พิพลมาที่นิพนธ์มาที่หมายเลข10ของทางฝั่งหมอชัย โอ้นี่ฮะ แกคุมจังหวะดีแล้วเกินแหมแล้วแทงมาที่4พี่สนองไม่ได้แล้วก็โดนตัดออกมาทางฝั่งของจันจันหมายเลข4หมายเลข4 27 27แล้วมาที่11ของจันจันแล้วก็จะแทงมาที่หมายเลข9แม่ไม่รู้กันครับ เป็นทางฝั่งของหมอชัยครับนี่ไปเก็บมาได้แล้วก็เขี่ยคืนหลังมาที่เซนเตอร์ฮาฟครับ มาที่หมายเลข28มาที่หมายเลข25 25มาที่วิชวัฒน์แล้วก็ตักสวยแล้วก็ไปแล้วก็แลกแล้วก็ชิงแล้วก็ชิงก่อนแล้วก็ไวกว่าระวังกันด้วยในเกมทั้งหมดเยี่ยมครับขอบคุณบ้างหมายเลข3อาจารย์มงชิงไปก่อนแล้วก็ไม่ออกมาที่หมายเลข19เบอร์19ของจานเก็บคืนมาที่หมายเลข3หมายเลข3แล้วคืนมาหน่อยมาที่หมายเลข6แล้วก็เซตกันใหม่ครับโอ้แล้วดึงดูแกดึงบอลนะโอ้โหนี่ดูแกดึงฮะลีลาเหลือรับประทานนะมาที่หมายเลข3 3มาที่7 7ข้อมาในมาที่27 27บล็อกคืนมาแล้ว15มาช่วยพี่ปอนแล้วก็ลัดมาตัดกันอยู่ระวังกันด้วยครับขอบคุณมากดีครับไม่แกล้งเพื่อนมาที่11บังกันอยู่บังอยู่ดีครับไม่เตะเพื่อนขอบคุณมากไปที่11 11มาที่27ของจันจันออกมาทางซ้ายออกไปทางขวาให้จันเชี่ยวอาจันเชี่ยวโล่งเหลือเกินไปแล้วครับสัมปทานเยอะตรงนั้นไปแล้วมาก่อนแทงไปที่ขวามาได้9ไปริมเส้นมีใครไหมในกรอบมีใครไหมมีใครหรือเปล่าจะเชี่ยวลงโอ้โห ขอบคุณ โอ้โหตีรถจากสุไหงปาดีไปหมงแม่งเชียงรายหมงออกงั้น วิ่งกลับนะครับน้ำบานนะฮะ โอ้โห ขนตูกลุกสู้เลยครับแม่ <laughs> โอ้มีทักทายแล้วครับหมอใช้โดนทักทายไปทีหนึ่งแล้วครับ โอ้โหวิชวัฒน์เก็บเองแล้วตักขึ้นมาหยอดตะวันครับตรงกลางหมายเลข6โมงสกัดได้อยู่ระวังครับระวังระวังกันด้วยเตะดีมาในมาที่พี่สองพี่น้องได้บอลพี่น้องพามาแล้วพี่น้องแทงไป14ไม่ล้ำไปแล้วไปแล้วสุดเส้นไปแล้วแล้วก็ตัดในแล้วก็โอ้โหขับโป๊ดเอาไปแดก ไว้อย่างกันลิงครับพอเกขับโป๊ด มาตรงหมอใช้หมายเลข7เขี่ยวขวาเป็นเชี่ยวไปที่หมายเลข27 27มาที่จะเชี่ยวอีกทีหนึ่งเก็บได้ครับแล้วก็แทงขวาไปที่19ไปที่เบอร์9แล้วไปแล้ววิ่งหนีไปทางสปีดโอ้โหเร็วเหลือเกินครับฝั่งนู้น ยัดเองเลยแล้วก็โอ้โห on the window เหมือนเดิมของคุณจันเล็กครับ
นี่ของใครอ่ะ เอามาใช้เหรอ
เอาละครับโอ้หมอชัยนี่แทบจะรู้ชื่อแทบทุกคนแล้วฮะ เหลือเพียงนี่นะครับแจ่มจันเนี่ยมาที่25ครับพี่แจ่มพี่เหลิม เหลิมได้บอล พี่เหลิมมองพี่เหลิมตากไปแล้วพี่น้องถ่ายไปมือไม่กลางมือไม่กลางขาไม่เกะไม่ตียีครับดีดีโอ้โหแล้วบังก็ มาที่หมายเลข7ครับเหมือนจะบางๆไปครับแล้วก็เป็นลูกออกข้างของทางฝั่ง แจ่มจันทร์ครับ เป็นลูกทุ่มของทางฝั่งหมอชัย หมอชัยทุ่มไปมาไม่กลางครับไม่บางไม่ฟาวหมายเลข14จะแหวกไปฟาวแน่นอนครับขอบคุณมากพี่จูครับแกโดนถูไปแล้วฮะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ พี่จูถลอกหมดเลยครับตรงนั้นเข่า แกชื่อจูเนี่ยใครชื่อจูใช่ไหมพี่จูใช่ไหมผมไม่ได้ทะลึ่งนะฮะ ครับ ผมว่าจูก็พอแล้วครับพี่ <laughs> พี่เขาอารมณ์ดีมาพี่นิพนธ์ครับนี่ครับกัปตันทีมผมครับซีดานผมเลย นี่เขาหัวเลยหัวเลยไอ้นู่เขาบอกงี้ มาพี่นิพนธ์ซ้ายตามไปเฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าแล้วก็โอ้โหขับบอลกูโอ้โห มันหลุดมือแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำของหมอชัย1-0ดาบแรกช่วยได้แล้วครับโอ้ระดับ2ไม่ไหวจริงๆครับ มาเป็นยักษ์ปักลันเลยครับโอ้โหขับบอลบอกกูไม่ไหวจริงว่ะเพื่อน เอาก่อนแล้วครับโอ้
วิ่งไปหาชื่อฝั่งนู้นกูยังไม่ได้ชื่อเลยยืนรอ
โอ้โหประมาณไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเกมครับไปก่อนแล้วครับ หมอใช้ไปก่อนแล้วครับ มาทางฝั่งของแจ่มจันทร์วันนี้ก็ดีแมตช์นี้ถือว่าดีเลยครับ ถือว่าดีเลยครับไม่ขี้เหร่เลยครับอยู่จังหวะจบอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้โอ้โหนี่ครับไปกันสวยขอบคุณมากไม่แกล้งครับพี่จูไปในไปที่หมายเลขกระโดดแหกครับมันจะได้อยู่ดีครับไม่ฟาวขอบคุณมากหมายเลขพี่แหลมพี่เหลิมก็สกัดเอาไว้ แผนทุ่มหมายเลข19ครับแม่แจ่มจันทร์
จะ ขอรายชื่อจันๆหน่อยดีกว่ามีได้ไหมเนี่ยคันไม้หน่อยก็ได้ ดูเบอร์แล้วกัน
ตรงกลางระวังรอกันด้วยระวังระวังโอ้โหแล้วนี่ครับขอบคุณมากครับไม่เตะไม่แกล้งเพื่อนขอบคุณครับเนี่ยฟาวครับชนครับเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เปรียบครับพี่พลฟาวตรงกลางสนามครับ และอาจารย์บอกว่านั่นแหละครับจะเล่นเลยไหมเดี๋ยวเขาจะบอกนกหวีดกันแหละครับถูกต้องครับอาจารย์ไปที่มืออย่างเดียวครับนกหวีดนะไม่เร่งครับนกหวีดนะครับเดี๋ยวเหลืองนะครับ ขอสัญญาณอย่างเดียวครับนั่นแหละครับ ฟังสัญญาณครับ ตั้งเตะไปแล้วก็พี่หนึ่ง พี่หมวดหนึ่งสกัดออกมาได้เตะพี่น้อง มาทางฝั่งของทางหมอชัยไหลคืนมาที่หมายเลข10พี่ว่าว แม่ มาที่11ของทางแจ่มจันทร์ครับแล้วตรงนั้นแม่ยังแย่งกันอยู่ครับระหว่างหมายเลข9กับหมายเลขชุลมุนกันอยู่ตรงนั้นเก็บได้ที่ตาเชี่ยวไถไปแล้วแล้วก็กริ้งเข้าไปครับอาจารย์เชี่ยว ไถแล้วกริ้งลิงไมเบล หมายเลข7ของทางฝั่ง แจ่มจันทร์ครับเป็นลูกฟรีคิกโอ้โหแล้วหมายเลข9จะเอาเองเลยครับ หมายเลข9จะเอาเองเลยพี่เลิศครับจะเอาเองเลยครับ โอ้โหนี่ครับขอกำแพงกี่ตัวครับ โอ้โหขอรายชื่อไปตั้งแต่เมื่อวานอาจารย์เล็กเพิ่งเดินมาให้ครับแม่พ่อหวานเย็น นี่ครับก็ไปขอมาแล้วครับ นี่ครับอยู่นี่มันมีไม่ครบด้วย ไปลูกฟรีคิกของหมายเลข9ยิงไปแล้วข้ามข้าครับ เบอร์9ชื่ออะไรอาจารย์เบอร์9ก็ไม่มี Can't help anything เป็นลูกตั้งเตะของทางฝั่งหมอชัยครับ ยอดมาก แล้วก็บ่งกันเองแหมชนกันเองครับระหว่างจ่าครับ เอาแล้วบอลไปอีกแล้วพี่จูวิ่งจูไปแล้วพี่จูไปแล้วพี่จูตักพี่จูตักแล้วก็โอ้โห จังหวะอาจารย์บอกปัดเล่นต่อก่อนเล่นไปก่อนแล้วจังหวะนี้ขึ้นโค้งไม่โดนโอ้โห มันบางๆครับ <laughs> เดี๋ยว โอ้โหน่ากลัวครับหมอใช้ขึ้นมาแต่ละทีนี่โคตรน่ากลัว ทีหนึ่งแทงเข่าไว้ ไปหาจะเที่ยว แจมจันเก็บได้ นี่แหละครับโอ้โหบอลลูกเดียวแล้วแม่แต่ยิงสวยจริงๆครับดูจริงเข้ามาแล้วครับหมอใช้สกัดได้อ้าวแจมจันมาที่หมายเลข7หมายเลข7ไถไปเองแทงมาโอ้โหแล้วก็บล็อกอยู่แล้วครับหมาย25พี่เหลิมให้มาที่พี่หมายเลข5พี่โอไหลไปนิพนธ์พี่นิพนธ์ปลามมาเรียบร้อยครับ พี่ถาครับใช้ชื่อเอกสถาครับ ดีใจอยู่ อย่าเพิ่งปล่อยเบอร์19ลงนะหมอใช้ครับเดี๋ยวลูกร้องตามอีกนะฮะ มันอาละวาดแล้วเกินนะไอ้เจ้าตัวแสบมาตรงกลางครับทางฝั่งของแม่แจ่มจันทร์27เคาะไปครับพลาดนิดเดียวมาทางฝั่งพิธาตักมาในพี่หนองทันไหมทันไหมจันไปแล้วเขาโป๊ดมาเอาไปแดก ไหลซ้ายมาครับทางฝั่งของ พนมมาที่หมายเลข7หมายเลข7อากไปทางหมายเลข14ครับก็คือพี่หมูแทงขวาไปจันเชี่ยวทันไหมไม่ทันครับระวังกันด้วยครับระวังกันด้วยจังหวะ late charge late tackle ไม่ชนได้เลี้ยงได้เลี่ยงครับ มาที่จันเชี่ยวโดนพี่นนท์ตามอยู่จันเชี่ยวแซะกับพี่นนท์จิ้มมันออกมาเป็นพี่นนท์ทำออกเป็นลูกทุ่งของทางฝั่งแจมจัน อย่างของคอนเซเดิมนะครับเสมอกันในเวลาลูกโทษ3ลูก3 late ครับในเฉพาะผู้ที่อยู่ในสนามแล้วก็จะเตะจนวนไปครับ โอ้ตักไปแล้วครับพี่นม แล้วก็พี่หนึ่งดีดมาพี่หนึ่งดีดมาเป็นจังหวะฟาวก่อนหรือเปล่าครับนี่ครับขอโทษกันครับโอ้โหพี่หนึ่งจะฟาวครับ ดูแล้วเกือบจะไม่อาจจะไม่ได้เปรียบในดูแล้วเหมือนหมอใช้อาจจะยังไม่ได้เปรียบเท่าที่ควรก็เลยให้มาฟาวดีกว่าครับ นั่นแหละครับอาจารย์ให้ฟาวย้อนหลังครับเป็นทางฝั่งหมอใช้ได้ฟาวพี่นุ่นเป็นคนเล่น ออกไปทางพี่นิพนธ์แต่พี่นิพนธ์ปล่อยครับ ปล่อยให้เพื่อนเล่นแล้วก็พี่ถาคืนมาที่พี่พลโอ้ดูพี่พลแกวิ่งฮะแล้วแกให้บอลไปอีกแล้วข้างในมีพี่จูรออยู่จูรอบังโจรอมงจูไม่ได้มงพี่จ่ามงกันแล้วก็โอ้โหพี่หนองยิงออกเองโอ้ตรงนั้นนิ่งๆแล้ว เอาละครับ เอาละครับ ถ้าถึงเวลาทำได้ต้องทำถ้าทำไม่ได้นี่น่ากลัวครับบอล 1-0 ครับ เห็นกันบ่อยๆครับ โอ้โหดูครับหมอใช้ก็ แจ้งแจ่มจันทร์ก็ยังไม่ถึงกับตายสนิทครับให้ลูกเดียวเวลายังเหลือเยอะด้วยจับจานมาพี่จ่าพับโอ้ยระวังครับระวังกันระวังกันอาจารย์บอกได้เปรียบมาแต่ได้เปรียบไปเลยครับไป มาตั้งเอาพิธาเก็บดีแล้วก็คลาสสิกเอ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยังไม่เข้า อะไรกันวะยังไงฮะ เข้าไหมครับออกเข้านะครับออกเข้าในเส้นไปแล้วนะครับโอ้ถูกต้องอาจารย์ถูกคนมาก ไลแมนเข้าไปดูครับบอก goal line ทำงานครับสั่นกระเป๋าตุงเลยฮะ เป็นหมายเลข11ครับพิธาขึ้นเป็นดาวซันโว3ประตูร่วมกับหมายเลข9ของทางฝั่งแจ่มจันทร์แล้วครับ โอ้โหชักกาดชักกันจริงๆครับ แจ่มจันทร์ต้องรวบรวมสมาธิกันใหม่ครับต้องเอาใหม่เลยครับ11ครับ11ต้องรวมสมาธิใหม่ครับสู้ได้ครับไม่ใช่สู้ไม่ได้ครับ แจ่มจันทร์จังหวะหน้ามีกระยาเปลี่ยนตัวด้วยครับจาน มาที่หมายเลข7นี่แหละครับ เล่นกันใหม่นี่ครับโอ้โหแต่จังหวะนี้พลาดไปนิดเดียวครับมาทางหมายเลข25พี่เหลิมคือพี่หนึ่ง พี่เหลิมพี่หนึ่งเคาะคืนมาหมายเลข5หมายเลข5พี่โอแล้วจานเป็นตัวครับจานมีการเป็นตัวแล้วก็หมอใช้มีการเป็นตัวครับจาน เอาพี่จูออกครับ ระวังครับระวังโอ้โหออกครับลุงจังหวะกันครับขอโทษกันด้วยขอบคุณมาก ตรงกลางครับระวัง นั่นแหละครับมือ hand off ครับเป็นลูกฟาวครับ โอ้โหจะ rematch เมื่อช่วงเช้าหรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูคู่หลังนะ แต่เวลายังเหลือครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สกอร์ 2-0 ที่นำอยู่ ของหมอชัย ถ้าลูกแรกมาก่อนก็ ไม่แน่ครับทางฝั่งนู้นปาไปทันไหมแล้วก็มงทิ้งไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยจานเป็นตัวครับจานเป็นตัวครับ เอาหมายเลข19ครับหมายเลข19เอาพี่เลิศออกมาพักก่อนครับทางฝั่งจานครับ19ครับ19พี่เลิศออกมาก่อนครับพี่ออกมาเลยครับออกข้างสนามไปเลยก็ได้ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับขอบคุณมากครับพี่ เชิญหมายเลข5เข้าไปได้เลยครับ
นี่นะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไปเลยจานขอไอ้เนี่ยขอทางไอ้
ระวังครับระวังตรงกลางหมายเลข5ไปที่หมายเลข5ของทางฝั่งจานคืนมาที่หมายเลข2ครับยังเข้าได้อยู่ แล้วก็ระวังกันด้วยครับไปตรงโอ้โหแล้วนี่ไวครับ23พี่ดิดมาพี่หนึ่งเตะโยงมาแล้วพนมเก็บไว้ได้อยู่ครับมาเก็บบอลได้โอ้โดนมีพิธาตามมากดดันแต่ก็ยังเข้าไปที่หมายเลข4ที่ทางของหมูพี่หมูมาที่หมายเลขป้อมพี่ป้อมโอ้พี่ป๋องโดนแซะออกมาที่พี่น้องเอาหมอเสาชัยยังรอลายเฮ้ยไม่ได้เพื่อนล้ำหน้าโอ้แล้วแป๊กแม่ double pass ไปกันแล้วครับตามนัดเลยครับมาเจอกันหมอชิดนะ ตัดไปไม่ถึงทางแล้วโดนโต้กลับตัดกันมาหมายเลข11ของทางฝั่งหมอชา จันแล้วก็โอ้โหแล้วมงเช็ดโอ้โห ดีไม่ผิดเหลี่ยมครับพี่เหลิม เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งแจมจัน จะกลับสู่เกมลูกแรกต้องมาเดี๋ยวนี้เลยครับแจมจันครับ มาทางฝั่งหมายเลข5มาหมายเลข15 15พาไปแล้วมุดไปแล้วพี่ป๋องแหมแล้วบอลมันทัชออกไปครับเป็นลูกเตะมุมอีกทีหรือเปล่าครับ อาจารย์บอกเตะมุมครับใช่ครับ โอ้โหดูครับถ้าลูกหนึ่งมานี่ผมว่า โมเมนต์เกมน่าจะเปลี่ยนเลยครับ ดูกันครับ ตักจนยอดได้โอ้โหผู้รักษาประตูขวาไม่มีหลุดเลยครับ เตะโดมาโอ้โหพี่หนองวิ่งไปแล้วตามนัดอยู่ไหนโอ้โหแล้วเกียร์ได้ด้วยเกียร์ได้ด้วยโอ้โหระวังครับระวังขอบคุณมาก ตักไปนู่นไปเลยพี่พล ไปแล้วพี่พลไปแล้วโอ้โห 3-2ไหนมีไหมเอาเท้าถักเก็บปั๊บมีเพื่อนไหมเพื่อนมาไหมดิดอยู่ไหนเพื่อนปล่อยพี่หนึ่งยิงแล้วก็โอ้โห มันลงล็อกมันพอดีพอเจาะเลยครับ โอ้โห3 ลูกครับเป็นพี่หนึ่งครับพี่บนหนึ่งยิงไปเป็นประตูที่3ให้กับหมอชัยครับ จังหวะบุกไปแล้วโดนโต้กลับครับพอโดนโต้กลับปั๊บเนี่ย มันลงไม่ทันครับแล้วเขาขึ้นมาทีเนี่ยมันอย่างนี้แหละฮะฟุตบอล ไม่เป็นไรครับสักเวลายังมีอยู่ครับยังต้องเอาอยู่ครับ ดีใจเป็นตัวจานจานเป็นตัวครับ ไล่เลนเลยครับผมดูไล่เลนให้หน่อยครับ ออกมาแล้วครับหมดหน้าที่แล้วครับนี่เท้ามานั่งแล้วครับ โอ้พี่ดองก็ออกมาด้วยครับหมดหน้าที่แล้วมาพักก่อนครับ เอาพี่โอมายืนด้านข้างแทนครับ เริ่มใหม่ครับอาจารย์ หมายที่หมายเลข27หมายที่หมายเลข4 14หมูแทงมาแหมแต่เชือกยังวิ่งอยู่ครับยังเอาอยู่นี่นะฮะสปิริตครับ ลูกแรกต้องมาก่อนครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โหแล้วดูโอ้โห หมายเลข6ครับพี่นนท์แกบังอยู่เลยครับ เล่นมาครับมาทางพี่หนึ่งหมวดหนึ่งแทงมามีเป็นตัวไหมครับพี่ซาร่า เบอร์15นะครับจังหวะหน้ามีการเปลี่ยนตัวครับจานของทางฝั่งจัดจันครับ15ใช่ไหมฮะ เซเว่นด้วยครับ พี่จะซื้ออะไรเซเว่น เดี๋ยวครับเดี๋ยวจังหวะหน้าครับ มาตรงกลาง ตักโอ้โหแล้วก็ตักระวังครับระวังขอบคุณมากครับดีครับระวังกันด้วยครับโอ้ระเบิดบอลสวยดีครับจัดจานจังหวะนี้ไหลไปไหนเลยไปหรือเปล่าโอ้โหมันเลยไปนิดนึงครับเพื่อนไม่ทันพี่หนึ่งเก็บพี่หนึ่งเก็บให้มาที่พี่เหลิมพี่เหลิมคือพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งเดินคือพี่เหลิมพี่เหลิมพี่เหลิมจิ้งคือพี่หนึ่งพี่หนึ่งเดาะขึ้นมาที่พี่โอพี่โอหมุนดึงคืนมาในให้พี่ดิดพี่ดิดเก็บบอลอยู่ไหนมือไม้ไม่กลางระวังกันด้วยดีขึ้นหลังไปที่หมายเลข3ระวังครับระวังมาที่หมายเลข10หมายเลข10พี่แวงพี่ วาวแทงไปทางซ้ายบนเก็บมีไปอีกแล้วเจนไปแล้วพี่ดนไปแล้วอยู่ในลำหน้า จ่ายเป็นตัวครับจ้านั่งฝั่งของจันจันครับหมายเลข10หมายเลข7กับ15ครับ เดี๋ยวที่เราฝั่งนะครับพี่แป๊บนึงนะจานเป็นตัวครับจานหมายเลข17ใช่ไหม15 กับ 7นะ15พี่ป๋องด้วยครับพี่ป๋อง เปลี่ยนตัวครับพี่ป๋องออกฝั่งนู้นขอบคุณครับฝั่งนี้หมอใช้ตะกู้นะเดี๋ยวเปลี่ยนทีละเปลี่ยนนะ
18 กับ 25
18 กับ 25ครับเอาพี่เหลิมกับพี่พลออกฮะ แล้วใครเอาพี่หนึ่งออกด้วยนะครับ
12
อาจารย์เช็คเลทด้วยนะครับเช็คเลทเช็คไลน์เช็คกำไรข้อมือด้วยนะครับ ถูกต้องครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอเคครับอาจารย์เชิญครับในสนาม มาต่อครับอาจารย์ ไปทางอาจารย์เชี่ยว อาจารย์เชี่ยวมาที่หมายเลข9โอ้โหวันนี้มีโอกาสได้ยิงแค่ทีเดียวครับแล้วหายไปจากเกมเลยครับหมายเลข9ยิงมาได้มาสวยครับหมายเลข21เก็บได้ครับแล้วคืนมาที่หมายเลข4หมูมาที่21ระวังครับระวังดีครับคุณมากมาตั้ง แต่เอาแล้วครับจะได้หมายเลข2เก็บได้ไหลไปได้โอ้โหแล้วตัวบล็อกหมดเลยครับบล็อกหมดเลยครับแล้วก็โอ้โหฟาวขอโทษพี่ขอโทษขอบคุณครับขอบคุณมากครับเยี่ยมครับนี่แหละ บางทีมันเบรกไม่ทันพี่มันไหลมันปึ๊ดไปเลยพี่ <laughs> เป็นลูกฟรีคิกครับ เจ็บครับนี่ฮะมีเรียกพี่เป๊ปซี่เลยครับ มาที่หมายเลข หลังจากโอ้โห13เก็บได้สวยไหลไปข้างๆแล้วครับ ออกไปทางซ้ายพี่นนท์ มีเปลี่ยนไหมพี่เปลี่ยนได้ป่ะฮะ เปลี่ยนได้เลยครับเดี๋ยวเราสักครู่ครับโอ้โหไปอีกแล้วลูกนี้ลุดไปอีกแล้วแทงไหมแล้วก็โอ้ขับโป๊กูคว้าไว้ได้ช่วยไว้ได้ไม่งั้นโดนอีกอ้าวระวังครับระวังกัน
เบอร์27
เขาชนนะ
เขาวิ่งออกมาชนกันเองพี่ดิแกยืนเฉยๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่เอาเบอร์27ออกนะ
เปลี่ยนตัวครับจานเปลี่ยนตัวจานเปลี่ยนตัวครับจานเปลี่ยนตัวครับจานเปลี่ยนตัว อาจารย์ครับเปลี่ยนตัวครับจานเดี๋ยว อาจารย์ก็ไม่ฟังกูเลยชิบหาย เปลี่ยนไปเลยพี่เอา <laughs> ไปหมดแล้วหู มาที่หมายเลข5
วัดเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไหลขึ้น ไหลขึ้นโอ้โหระวังครับระวัง มาที่ จานหมายเลข5มาที่เบอร์21 21มาที่หมายเลข3มาที่นมออกมาทางไกลครับโอ้โหแล้วเก็บมาได้สวยพลิกได้สวย37หมายแล้วครับทางฝั่งอาจารย์แทงให้อาจารย์เชี่ยวอาจารย์เชี่ยวปล่อยเพื่อนเล่นหมายเลข9เล่นก่อนแล้วยังไงมีอาจารย์เชี่ยวใกล้มีไหมไหลมาให้อาจารย์เชี่ยวแต่โดนบล็อกออกข้างไปครับเป็นลูกนี้ โอ้โห มาทางฝั่งนี้ครับขอทางฝั่งโอ้โหแล้วจังหวะนี้ฟาวครับนั่นแหละครับแบบไปข้างหลังครับ ถอยเลยครับพี่ปล่อยบอลเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ บอลบางทีสกอร์เป็นต่อพี่อย่าไปทำให้ตัวเองเป็นสถานการณ์ตกเป็นรองนะครับอย่าไปเสียเหลืองโดยไม่จำเป็นนะครับ นั่นแหละครับบางทีเราเป็นต่ออยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นเสียเปรียบไปโดยปริยายครับ เป็นลูกเตะตั้งเตะของทางฝั่งแจ่มจันทร์ครับ ตักมาเองแล้วก็โอ้โหติดโมงเข้าไปครับลูกนี้ได้ไหมได้ใหม่มาที่หมายเลข21ไหลมาที่11โอ้โหแล้วก็โดนอีกแล้วครับโอ้โหนี่แหละครับเบอร์เดิมหรือเปล่านั่นแหละอาจารย์ไปแล้วครับ <laughs> ต้องไปเตือนอย่างจริงจังอีกทีนะครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ <laughs> บางทีบางจังหวะมันคือไม่ได้ตั้งใจครับแต่มันปลายน้ำแล้วก็มันเบรกไม่อยู่อันนี้บางทีไม่ได้แกล้งต้องแจ้งให้ทราบก่อนเดี๋ยว เป็นลูกฟรีคิกของท่านแจ่มจันทร์ครับ มาที่มืออาจารย์เลยครับพี่เชิญครับขอบพระคุณครับพี่หมอชัยเชิญครับเยี่ยมครับนั่นแหละครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับนั่นแหละครับตรงนั้นเลยสัญญาณอย่างเดียวครับไม่ต้องห่วงครับ สัญญาณไม่เป่าไม่ได้เล่นครับ สัญญาณมา ไหลมาจะเชี่ยวเติมสวยแล้วเอาหลอกได้สวยแล้วข้างในมีไหมไม่มีไม่มียังไงเวียงไหมเวียงก็ได้แล้วข้ามคานครับเวียงด้วยขวาแล้วก็ข้ามคานออกไป เอาละครับ เป็นลูกตั้งเตะยาวๆมาครับของทางฝั่งหมอชัย หมอชัยของมาหนึ่งสองแล้วก็ ตักมาแล้ว แล้วก็เก็บได้เคาะไปเคาะไปเก็บมาเอาโอ้โหพี่ดิดทันไหมมือไม่ควางดีครับไม่แกล้งเพื่อนพี่ดิดไปแล้วพี่ดิดเวียงไว้เวียงนี่ครับต้อง โอ้โหแล้วก็จบตรงนี้ครับขอบคุณทั้งสองทีมครับยอดเยี่ยมทั้งสองทีมครับ ทั้งโอ้โห หมอชัยแล้วก็ทั้ง แจ่มจันทร์นะครับโอ้โหขอบคุณทั้งสองทีมครับแล้วก็แจ่มจันทร์เดี๋ยวเลื่อนเชิญรับถ้วยรางวัลเลยครับแจ่มจันทร์ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทีมแจ่มจันทร์ครับ เดี๋ยวช่วงพิธีการตรงนี้ขออนุญาตเลยนะอาจารย์แจ้งมารับถ้วยเลยครับเพื่อไม่ให้แจ่มจันทร์ช้านะครับ ส่วนของทีม แจ่มจันทร์เดี๋ยวมี รับถ้วยเลยก็ได้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปรับถ้วยเลยครับอาจารย์เล็ก
ถ้วยเหมือนกันอันนี้ตำแหน่งเดียวกัน เดี๋ยวก็ได้รอแป๊บนึง
นาคสวัสดิ์กับ สวนสมเด็จครับ รำคาญเสียงลำโพงครับไมค์มันโดนโอ้สุดยอดครับขอบพระคุณมากครับนี่ครับโอ้โหเทิร์น อาจารย์ด็อกเตอร์เทพพิทักษ์จันทร์สุภาพครับนี่ฮะ สุเทพครับโทษทีครับกูเปลี่ยนชื่อให้อาจารย์อีกแล้วอาจารย์สะดุ้งเฮือกเลยใช่กูเปล่าวะ อ๋อจะลงเรียกกูใช่ไหมเนี่ยอาจารย์เขาบอกนะโอ้โห แม่งไปสนามไหนแม่งภาพเปลี่ยนชื่อเขาสนามนั้นนะยี่ห้อการค้ากูเลยเนี่ย อาจารย์มองหน้าจำด้วยครับเดี๋ยวมารอบหน้ากูจะตีขาเสียเรียกชื่อกูผิด <laughs> นี่นะครับ ประธานสมาคมอาวุโสฟุตบอลอาวุโสครับทีมชาติไทยครับแหมให้เกียรติมามอบเองกับมือครับ น้องพิตตี้เชิญเลยครับ
เช็คลมนิด
อันดับ3ร่วมไปเลยครับน่าจะอันดับ3ร่วมครับ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ชื่นมื่นหน่อยนะฮะ เพราะลูกเราก็คือ